คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
5-6 ปีขึ้นเนี่ยเริ่มแล้ว
5-6ปี เริ่มมอง
เมียเราเริ่มลื่นใช่ไหมเริ่มลื่นเสร็จปุ๊บ
อ่า อ่า
เราเริ่มเหงาเราเริ่มเครียด
เริ่มเหงา ครับ
เราเริ่มเครียดเสร็จปุ๊บ
ครับ
เราเริ่มแบบว่า อยากหาที่ระบายเราเริ่มมองผู้ชายแบบ
อ่า
ขาวๆแบบว่าหมวยๆเนียนๆเงี้ย
เนียนๆ อ่า
มาแบบอาบน้ำแบบตูดไม่มีอะไรเลยดูก่อนเลยว่า
ตูดตูด
ตูด
เออ
ใส่เกงจับหมูเนี่ย
เออ
มันจะเห็นเลยเพราะจับหมูบางตัวมันจะบาง
มันบางเออจมูกเรามี
ใช่มันจะบาง
เออ อ่า
เราจะเห็นเลยถ้าแบบว่าแน่นๆเนี่ยใส่เนี่ยมันจะรัดเลย
เออ อ่ะ เออ
มันจะรัดเลยแล้วเดินเนี่ยมันจะเด้ง
<laughs> หน้าเขินมากเลยเพื่อน
เดินเนี่ยมันจะเด้งมากเลย
เออเออ
แล้วเราเนี่ยไม่ได้
เออ
ถ้ามันเด้งเนี่ยเราต้องมอง
<laughs> เออ
ขึ้นหลักสิบ มันต้องหันเนี่ย
อื
มันต้องหันเนี่ยโอ้ยสว่าง
ม เอองานกระจก
อะไรเงี้ย งานกระจกเลย พาอยากไปอาบน้ำบ่อยๆเลยอย่างนี้
สวัสดีครับผมเอสร่มเกล้าครับผม
สวัสดีครับผมนุคอไลน์ลาดพร้าวนะครับ
สวัสดีพี่นุด้วยนะครับ
สวัสดีครับเอ็กซ์ครับ
ต่อกัน EP 2เลย
ต่อ EP 2เลยครับ
ไม่รอช้านะ
ไม่รอช้าแล้ว
มองผู้ชายสวย
มองผู้ชายสวยต้องติดเท่าไหร่ถึงจะมองสวย
ต้องติดเท่าไหร่ถึงมองสวย
มันต้องมีวันจำด้วยถึงจะมองสวยไอ้ถ้าติดน้อยๆนี่มองสวยไม่ใช่แล้วมึงไม่มองหญิงแล้ว
อ่า เดี๋ยวถามพี่นุก่อนว่า เข้าไปเนี่ยคุกรุ่นใหม่ใช่ไหม
คุกรุ่นใหม่
ที่ก่อนจะออกมาเนี่ย
ใช่ครับเป็นคุกยุคใหม่แล้ว
ยุคใหม่เลย
ใช่ยุคไม่ต้องดื้อแล้ว
ยุคไม่ต้องดื้อแล้ว
ยุคไม่ต้องดื้อเลย
อ่า
ยุคดื้อไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีอะไรเลยให้ดื้อเลย
แต่ผู้ชายก็ยังมองสวยเหมือนเดิม
ผู้ชายก็ยังมองสวยเหมือนเดิม
<laughs> เดี๋ยวเอาแบบก้อมแก้มให้น้องๆฟังหน่อยว่า ยุคใหม่เนี่ยเข้าไปเนี่ย ปัจจุบันเลยนะ เข้าไปอ่ะ วันแรกเป็นไงตื่นเช้ามาก่อน
ตื่นเช้ามาเข้ามาวันแรกตื่นเช้ามาก็ทำประวัติอะไรแบบเนี้ย
อ๋อธรรมวัติ
คนใหม่จะทำประวัติ
อ่า
สอบประวัติตัดผมอะไรพวกนี้ธรรมดา
อ่า
ลงเช้ามาก็เช็คยอด
เช็คยอด
ลงเช้ามาเช็คยอดเช็คยอดเสร็จก็รอกินข้าว
อ่า
รอกินข้าวเสร็จก็เคารพธงชาติ
ครับ
เคารพธงชาติเสร็จปุ๊บทีแรกอ่ะยุคเก่าๆอ่ะเขาจะปล่อยเลยแต่ยุคนี้ต้องมานั่งสวดมนต์ก่อนนะครับ
อ่า อ่า อ้าว
สวดมนต์ตอน 9 โมง
สวดมนต์นะโมตัสสะเนี่ยนะ
ใช่ครับสวดมนต์ตอน9 โมงชินบัญชรเลยแบบ
ชินบัญชรเลย
ยาวๆเลย
ทุกวันไหม
ทุกวัน
ทุกวันเนี่ยนะ
ทุกวันนี้เพื่อนทุกวัน
<laughs>
ใครอยู่ว่าใครทนไหวอยู่ก็อยู่
อ๋อมีหน้าออกมาจะบวชใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมต้องบวชเลยเพราะผมโชคดีมากเลย
<laughs> เออ
ผมยังต้องยอมเลย
ตื่นเช้ามาสวดมนต์เลย
ใช่
ก่อนเลิกแถว
ก่อนเลิกแถวเสร็จปุ๊บกินข้าวอะไรเนี่ยเช็คยอดมันจะมีเช็คยอดอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
อ่า ครับ
เช็คยอดเสร็จปุ๊บเลิกแถวเนี่ยตามหลักเขาจะปล่อยเลย
อ่าใช่
ใช้ชีวิตปกติ
อันนี้สวดมนต์
อันนี้สวดมนต์กดกิ่งรวมสวดมนต์อีก
สวดมนต์เสร็จ
บีบเราเข้ามาอีกสวดมนต์เสร็จปุ๊บว่าปล่อย
อ่า ปล่อย
เช็คยอดเที่ยงอีก
เข้ากองงานใช่ไหมปล่อยเข้ากองงาน
ไม่มีเดี๋ยวยุคนี้ไม่มีกองงาน
อ๋อไม่มีกองงานละ
ที่บำบัดไม่มีกองงาน
อ่า
ยุคนี้บำบัดไม่มีกองงานเลยก็อยู่ปกติ
ปล่อยก็พักผ่อนอารยาศัย
พักผ่อนตามอัธยาศัย
เหมือนเสาร์อาทิตย์เลย
เหมือนเสาร์อาทิตย์ปกติ
อ่า แล้วก็เช็คก็กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงเช็คยอดเที่ยง
อ่า เช็คยอดเที่ยงแล้วก็ปล่อย
แล้วก็ปล่อยตามปกติ แล้วก็
ครับ
อาบน้ำ
อาบน้ำ
ก่อนแล้วก็ไปกินข้าวเย็น
อ่า กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็นเสร็จปุ๊บกินข้าวเย็นก็มารอขึ้นห้อง
อ่า รอขึ้นห้อง
เช็คยอดก่อนขึ้นห้อง
เช็คยอดก่อนขึ้นห้อง
ขึ้นห้องไป
ขึ้นห้องไป
สวดมนต์อีก
สวดมนต์อีก
ฟังสวดมนต์อีก
เอ้า
ฟังสวดมนต์อีก
แต่ก่อนไม่มีนะ
แต่ก่อนไม่มีขึ้นไปเนี่ยเย็นนะ
อ่า
ขึ้นไปก่อนเนี่ยจะดูข่าวแล้วดูเขาจะเปิดโทรทัศน์ให้แล้วให้เราดูแล้ว
อ่า ครับ
ดูแล้วก็ดูแต่ตอนเนี้ยขึ้นไปอ่ะสวดมนต์ครับเปิดสวดมนต์ก่อนครับ
ครับ สวดมนต์ก่อน โอ้โหเป็นคนดีนะ
เป็นเหมือนวัดแล้วครับคุกมันวัดไปแล้วตอนนี้
สวดมนต์เสร็จ
ใช่ สวดมนต์เสร็จปุ๊บก็
ดูทีวี
ดูทีวีไปตามปกติ
อ่า
ก่อนนอนมนต์มาอีก
สวดมนต์อีก
สวดมนต์ก่อนนอนอีก
เออ
สวดมนต์มาอีกเสียงสวดมนต์มาอีกครับก่อนนอนใช่
เสียงสวดมนต์อีก แล้วก็นอนเหรอ
แล้วก็นอน
โอ้วันหนึ่งสวดมนต์3 ครั้ง
สองสามครั้ง
แล้วที่หลับที่นอนอ่ะ
ดับที่นอนผ้าสามผืนครับเดี๋ยวนี้
ยังเป็นผ้าสามผืนอยู่ใช่ไหม
เป็นผ้าสามผืน
ผืนหนึ่ง
ผืนนึง เดี๋ยวนี้เขาจะแบ่งเพราะยางพาราของบำบัดมันไม่พอ
อ่า อ๋อมียางพาราที่นอนยางพาราแล้ว
แบ่งความเป็นคนสูงเนี่ย
ครับ
ยางพาราจะได้น้อยเพราะแต่นอกๆคนมีเยอะเพราะส่วนมากคนโทษน้อยจะเยอะกว่าคนโทษสูง
อ่า อ่า ครับ
ก็คนโทษน้อยเนี่ยก็จะได้นอนยางพารา
อ่า
มียางพาราแต่ก็ไม่
ที่นอนยางพารา
ได้นอนคนเดียวเต็มนะก็คือแบบว่ายางพาราสองอันนอนสามคน
อ่า สาม อ่า
ก็ไม่นอนแต่ก็เหมือนผ้าสามผืนแหละ
เออ
ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรอกก็เหมือนผ้าสามผืนมั้ง
อ่า ยางพารานี่นอนดีไหม
มันก็มันสกปรก
เหนียวไหม
มันสกปรกมันต้องมีผ้าปูด้วย
อ๋อ
อย่างเราเนี่ยมีน้องน้องข้างใช่ไหม
อ่า
น้องก็คือน้องอ่ะ
อ่า
เรามีน้องน้องข้างก็ภาษาคุกก็รู้คนติดคุกก็รู้ว่าคือน้องนี่คืออะไร
อ่า อ่า
เราจะมีน้องน้องข้างน้องเราก็จะเอาผ้ามาปู
เออ
เราก็จะนอนกับน้องเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เป็นยางพารา
ก็เป็นยางพาราแล้วก็เอาผ้ามาปูใช่ผมนอนยางพาราแล้ว
อ๋อพี่โน้ตนี่นอนยางพาราแล้ว นอนยางพาราไม่มีที่นอนเหมือนสมัยก่อนผ้าห่มละ
ไม่มีนอนไม่มีเย็บแล้ว
เย็บที่นอน อ่า
เพราะได้แค่คนสามผืน
ได้ค่อยคนละสามผืน
สามผืนห้ามเกินสามผืนเลยเพราะ
อ่า
จู่โจมทุกวัน
โอ้โหจู่โจมทุกวัน
เจ้าหน้าที่จู่โจมทุกวัน
อ่า
ผ้าสามผืนยุคนี้ ให้เกเรแค่ไหนก็สามผืน
กิน มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
มากกว่านี้ไม่ได้แล้วมากกว่านี้ก็พวกแบบว่าอย่างผมเนี่ยก็จะมีพิเศษหน่อยผ้าแพร
คือ ครับ
สโลง
อ่า
อะไรอย่างนี้
อืมก็เก็บแอบแอบไว้
ใช่แบบขึ้นมาก็เจ้าที่เขาก็เห็นเราช่วยงานอะไรเงี้ยเราก็ขึ้นได้สโลงปู
แอบแอบไว้ อ่า
ผ้าแพรไว้ห่ม
อ่า
ไอ้นั่นเราก็ไปทำหมอนทำอะไรกับน้องเรานอน
นี่คือยุคปัจจุบัน
นี่คือยุคปัจจุบัน ยุคอยู่ยาก
บุหรี่มีดูดไหม
บุหรี่ไม่มีครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ฝากตังค์ได้ที่เท่าไหร่
ฝากตังค์ได้ยุคนี้ได้ 15,000 15,000แล้ว
15,000แล้วใช่ไหม ก่อนผมออกมาได้9,000
ใช่ได้9,000ยุคนี้ได้15,000ใช้ได้วันละ600แล้ว
ใช้ได้วันละ600 แล้ว
เบิกได้วันละ600
จะรวยไปไหนกัน
โอ้โหจะรวยไปไหนยุคนี้คนเข้าไปมีตังค์หมด
มีตังค์หมด
ไม่เหมือนยุคบู๊ที่ผ่านมา
ยุคบุรีผ่านนี้ซ้ำเหมา
ลำเหมาเก็บแดกเลยเพื่อน
เก็บแดก
เก็บแดกยุคนี้คนมีตังเข้าไปติดเยอะ
เขาเรียกซานตาคลอส
ซานตาคลอส
เสียบแทง
เสียบแทงกระทืบแทง
กระทืบแทง
กระทืบแทง
ซานตาคลอสน้องๆมองไม่เห็นภาพ
กระทืบแทงไง
ถุงปุ๋ยใบหนึ่ง
ถุงปุ๋ยใบหนึ่ง
เหล็กอันหนึ่งแต่เหล็กไม่ยาวๆหน่อย
เหล็กอันหนึ่ง เหล็กยาวหน่อย
แทง
แทงก็ไม่ได้ขวดพลาสติก
ปัง เสียบเข้าถุงปุ๋ยรูด
ใส่ถุงไปเลยเข้าโรงแรมของเก่า
เดี๋ยว ร้านเก่าๆช่างโลขาย
โหอยู่ในตึงจัดออกมาข้างนอกเป็นอย่างเงี้ยเพื่อน
ไอ้พวกซานตาคลอส
ซานตาคลอส
ยุคนั้นนะ
ยุคนี้
อ๋อยุคนี้คนมีตังค์เยอะ
ยุคนี้คนมีตังค์เยอะ
อ่า
ยุคนี้ยุคแบบว่าคุกลูกคนมีตังค์เข้าไปติดเยอะ
เออแสดงว่าลูกคนรวยเกย์เยอะนะ
เงิน ลูกคนรวยเยอะ
เอางี้เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่า
เข้าเรื่อง
ผู้ชายสวย
ผู้ชายสวย
อันนี้มันจริงไหม
มันจริง
มองผู้ชายสวยเนี่ย
ถ้าคนอยู่เนี่ย
อ้าว
แต่มันต้องอยู่หลัก10 ปีขึ้นนะ
10 ปีขึ้น
เอา10 ปีเอาไม่ต้อง10หรอกประมาณ
ต้องติดคุกมา 10 ปี
5-6 ปีขึ้นเนี่ย
5-6ปี
เริ่มแล้ว
เริ่มมอง
เมียเราเริ่มลื่นใช่ไหมเริ่มลื่นเสร็จปุ๊บ
อ่า อ่า
เราเริ่มเหงา
เริ่มเหงา
เราเริ่มเครียด
ครับ
เราเริ่มเครียดเสร็จปุ๊บ
ครับ
เราเริ่มแบบว่า อยากหาที่ระบายเราเริ่มมองผู้ชายแบบ
อ่า
ขาวๆแบบว่าหมวยๆเนียนๆเงี้ย
เนียน อ่า
มาแบบอาบน้ำแบบตูดนี่อะไรเริ่มเฮ้ยมันเหมือนเป็นผู้หญิงแล้ว
อ่า อ่า
มันเริ่มจะเป็นผู้หญิงเฮ้ยมันเหมือนผู้หญิงแล้วครับคล้ายผู้หญิงแล้ว
อ่า อ่า อืม
เพราะเราไม่ได้เจอผู้หญิงนานญาติเราไม่ได้เยี่ยมแล้วเมียเราไม่ไปเยี่ยมแล้ว
อ่า อ่า อ่า
มันเป็นอย่างนี้จริงๆจริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงญาติแบบว่าญาติไม่ค่อยไปเยี่ยมอ่ะ
เออ มอง
จะเริ่มมองแบบ
มอง จะมองตรงไหนเขาก่อนสรีระ
สรีระก่อนเลย ดูก่อนเลยว่า
ตูด
ตูด
เออ
ใส่เกงจับหมูเนี่ย
เออ
มันจะเห็นเลยเพราะจับหมูบางตัวมันจะบาง
มันบางเออจมูกเรามี
ใช่มันจะบาง
เออ อ่า
เราจะเห็นเลยถ้าแบบว่าแน่นๆเนี่ยใส่เนี่ยมันจะรัดเลย
เออ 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 <laughs> น่าเหินมากเลยเพื่อน
มันจะรัดเลยแล้วเดินเนี่ยมันจะเด้ง เดินเนี่ยมันจะเด้งมากเลย
เออ
แล้วเราเนี่ยไม่ได้
เออ เออ
ถ้ามันเด้งเนี่ยเราต้องมอง
<laughs> เออ
ขึ้นหลักสิบมันต้องหันเนี่ย
อืม
มันต้องหันเนี่ยโอ้ยสว่าง
เอองานกระจก
อะไรเงี้ย กระจกเลย พาอยากไปอาบน้ำบ่อยๆเลยอย่างงี้
เออนี่คือมองผู้ชายสวยมันกลายไปเองเหรอ
ใช่ มันกลายไปเองอ่ะจริงๆถามว่าทุกคนส่วนใหญ่นะถ้าติดแบบผมเนี่ยจะเป็นเกือบทุกคน
เป็นทุกคนไหม ส่วนใหญ่ ทุกคน
จริง
ผมว่าเป็นทุกคนนะแทบทุกคนนะ
เป็นทุกคนจริงแทบทุกคน
ผมก็เป็นอยู่พักหนึ่งอะนะ
ใช่คนไม่ติดผมไม่เชื่อหรอกถ้าอยู่แบบว่าหลัก5หลัก6ขึ้นปีขึ้นไปแล้วเนี่ย
คนไม่เจอกับ อ่า
ผมไม่เชื่อหรอกว่า
ว่าไม่มองผู้ชายสวยอ่ะ
ใช่ ไม่น้อยคนมากบางคนยังต้องไปซื้อกระเทยมาเลย
ใช่ใช่ อ่า
30,000
30,000กระเทยเนี่ย
30,000 ผมยังซื้อเลย
<laughs> ใช่
ผมยังซื้อเลยผมซื้อมาทีนี่
เออ เออ
สายขวาเลย
เออ ซื้อกระเทยเขาเรียกแต่งงานนะ
ซื้อกระเทยเขาเรียกแต่งงานก็คือแบบว่า
อ่า
เราไปอย่างมีงานกีฬาอย่างเงี้ย
อ่า
เราไปเจอน้องเขา
พูดถึงแล้วหอมจังเลย <laughs> มันเที่ยว <laughs> เออ
พูดถึงมันเที่ยว มีนมนะครับกระเทยเดี๋ยวมาโง่ข้างในนี่
อ่า อ่า
ไม่แพ้ข้างนอกนะครับ
อ่า
ไม่แพ้ข้างนอกนะผมจะบอกให้
มันเป็นของมันไปเอง
ไม่ใช่มันเป็นของมันไปเอง
ไม่มีใครบีบบังคับเราอะไรเราใช่ไหม
ไม่มีใครบีบบังคับ
ความรู้สึกเรา
ใช่ มันเป็นความรู้สึกของเรา
ถ้าสมมติว่าเรา ได้แต่งงานกับเขาข้างในอ่ะที่เหมือนพี่นุซื้อมาเนี่ย
อ่า ใช่
อยู่เขาแล้วความรู้สึกเป็นไงมีความสุขไหม
มัน รู้สึกเหมือนเราอยู่กับผัวเมีย
เออ
มันรู้สึกเหมือนว่าเหมือน
มีความสุขไหม
มีความสุขอะตื่นมาเฮ้ยเราได้หอมเมียเราได้นอนกอดเมียเหมือนเรา
เออ เออ
เหมือนเราได้อยู่กับเมีย
ทั้งที่เขาเป็นกระเทยเนี่ยนะ
ใช่เออจริงๆเออเออมันเป็นอย่างนี้ตื่นมาบางทีเดินไปเจอไปคุยกับผู้ชายอยู่แล้ว
เออจริงเชื่อเชื่อเชื่อ เออ หึง
เออหึงเลยหึง
หึงไหม
หึงแรงเลยแบบหึงอ่ะ
เออ เออ
แล้วมึงไปคุยกับเขาเรื่องอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยเออ
เออ
แล้วมึงไม่มาคุยกับกูพากูอายอะไรเงี้ยเออกูซื้อมาอยู่กูมึงจะเอาอะไรมึงบอกกูดิ
เออ เออ
เออมึงไปบอกคนอื่นไหมอะไรเงี้ยเออจะพาเราอายอะไรเงี้ย
เออ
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 มันเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ใช่เพราะเนี่ยแล้วไอ้คนที่มาคุยกับเมียเราอ่ะ
หึงเพราะ มันก็ต้อง
มันก็เป็นเหมือนเรา
มันก็เป็นเหมือนเรามองผู้ชายสวยเหมือนกัน
ใช่เออมันก็มองผู้ชายสวยเหมือนกันมันเป็นอย่างนี้ไง
<laughs> ถ้าพลาดแม่งเอาแน่
พาแม่งเอาแน่เออ
แต่ว่าที่มันไม่เอาเพราะว่ามันเห็น
เพราะเราซื้อมา
เออเพราะเออ
แล้วเป็นบารมีของเราด้วยที่เราอยู่แบบมานานแล้ว
ใช่ มันก็เหมือนเราอยู่ในแหละตอนนั้นอะ
ใช่ ก็เหมือน
ที่ใครซื้อมาเราก็มองหูแมงนาโดนแล้ว
ใช่ โอ้ยแม่ดูมันมาแต่คน
<laughs> แต่เราได้แต่มอง
เออ
เราไปมองเขาไม่ได้
เออใช่เราเอาเขาไม่ได้แต่มีคนในบ้านเราเอามาได้
<laughs> รู้อยู่
รู้อยู่
<laughs> ไปซื้อมาอีกทีเออไปชิงมาด้วยเหมือน
เออเป็นไง แล้วเหมือนผู้หญิงไหมเหมือนผู้หญิงเป็นไง
อืม
ข้างนอกนี่ก็คือว่า
<laughs>
ผู้หญิงข้างในอ่ะเหมือนผู้หญิงข้างในอ่ะ
อ่า ความรู้สึกเรานะ
ใช่ความรู้สึกเราอ่ะ
รู้สึกมีความสุข
ใช่มีความสุขกับ
วันเวลานี่คือไม่ต้องนับแม่งละ
วันเวลาไม่ต้องนับเลยไม่ต้องใส่ใจแล้วว่ากูอยู่มากี่ปีแล้วว่า
อ่า เออ
มันจะทำให้แบบว่าเราลืมเวลาเราลืมโทษไปเลยคืออย่างเดียวเนี่ย
เออ
ที่เราจะมีความสุขในคุกได้คือเนี่ยคือการเราได้มีเมียในคุก
เออ เออ
เออมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งคือว่าเนี่ยเรามองผู้ชายสวยเนี่ย
ครับ
วันเวลามันจะผ่านไปเร็วมาก
อ่า
เราได้มองไอ้เด็กคนนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย
อ่าอยู่ด้วยกัน4-5
เออ
ปีเนี่ยเวลาเร็วเลยนะ
เวลาเร็วผมนี่จีบผู้ชายแบบ
เออ
จีบหน้าอ่อนเนี่ยผมจีบเก่งนะเว้ย
เออ
เออผมบอกให้น้องผมเยอะก็เห็นอยู่
เออ
น้องผมนี่เดินตามผมเยอะแต่ผมว่าน้องแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่น้องเราไว้เย็ดเราไว้นอนกอดไว้นอนเล่นไว้ความสุขของเราอ่ะ
เออเออ อ่า เราไม่ได้ไปสาบน้อง
น้องมา เข้าใจเราไม่ได้ไปสาบน้องเราไม่ได้ไป
อ่า
เสียตูดน้องก็คือแล้ว
เราเลี้ยงแบบน้องชาย
ใช่น้องชายเราก็เล่นเออมันมีความสุขเหมือนครอบครัว
อ่า แต่บางคนผิดฟอร์มเราก็ต้องโดน
แต่บางคนแบบว่าไปเล่นการพนันเสียอะไรเงี้ยมันต้องโดนเราแล้วเพราะเราเป็นคนจ่ายมันเป็นน้องเรา
อ่า อ่า อ่า
ใช่เพราะกูพูดมีอย่างเดียวแล้วมึงโดนกระทืบไปแล้ว
อ่า
โดนเตะโดนทืบโดนอะไรไปทุกอย่างแล้วมึงยังไม่เลิกเนี่ยคืออย่างเดียวที่มึงจะเลิกได้มึงต้องโดนเย็ดใช่ไหมมึงถึงจะเลิก
อ่า อ่า เออ
เออ
มันเป็นมันก็ต้องโดนมันก็เหมือนกฎข้างในนะกฎเหล็ก
มันเป็นอย่างนี้ ใช่มันเหมือนกฎข้างใน
แล้ว พี่นุอยู่ไงเนี่ยมองผู้ชายสวยเนี่ย
อ่า
คิดว่า ติดคุกมาเริ่มมองผู้ชายสวยปีไหน
ปีที่7
ปีที่7
แล้วเข้าปีที่7เข้าปีที่ 6รอบที่แล้วเข้า
รอบไหนรอบไหน ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ประมาณจำได้ไหม
ตั้งแต่ โอ้ตอนนั้นผมประมาณ25มั้ง
25
ใช่53ประมาณ25
ติดถึงกึ่นแล้วตอนนั้น
เด็ดถึงกึ่นเลย
ก็มองผู้ชายสวยมาตลอดเวลาก็คุกเนี่ย
<coughs> สวยมาตลอดเลยมองสวยมาตลอดไอ้53นี่ผมไม่นับไอ้หนุ่มนะ
อ่า
คือว่ารอบ53นี่ผมคว่ำบัตรแล้ว
อ่า
เพราะผมอยู่ตั้งแต่ปี49เนี่ยผมปล่อย53ผมปล่อยจากวัยหนุ่มมาเนี่ยผมเริ่มมองผู้ชายสวยตั้งแต่นั้นมาแล้ว
อ่า อ่า
แล้วผมมาเข้าบำบัดเนี่ย53ต่อมาเลยผมปล่อยมา5 เดือนเข้าบำบัด
อ่า ครับ อ่า
มันสารต่อมาเลยพอเริ่มเข้ามาอยู่ได้ประมาณปีนึงเริ่มอยากมีเมีย
อ่า อ่า อยากมีเมีย
เริ่มอยากมีเมียเริ่มอยากมีแล้ว
ใช่
เริ่มลืมเมียข้างนอกไปแล้ว
เออ
เพราะเริ่มลืมเรื่องข้างนอกไปแล้ว
ความรู้สึกเราเหมือนรักคนนี้มากกว่าข้างนอกด้วย
ใช่
เหมือนรักกระเทยเนี่ย
ใช่ ใช่ผมรักกระเทยมากกว่าคุณข้างนอกไปแล้ว
เหมือนรักมากกว่าผู้หญิงอีก
ใช่รักมากกว่าผู้หญิง
ก็คือถ้าให้เลือกอ่ะกูเลือกกระเทยวินาทีนั้นนะ
ใช่เพราะโทษเราตัดสินมา28 ปีอ่ะ
ก็คือลืมข้างนอกไปแล้วอ่ะ
เพื่อให้มันลืมข้างนอกแล้วเราไม่คิดจะออกแล้วเหมือนกัน
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนวันเดือนปีไหนเราจะได้ออกอ่ะ
เออ เออ
ใช่เราก็อยู่ไปวันนะทำให้ชีวิตเรามันมีความสุขอ่ะ
เราก็ อ่าให้มันผ่านพ้นไปแต่ละวันให้ได้
ไม่ ใช่ผ่านพ้นมาให้ได้
อืม
ทำยังไงก็ได้ใช้ชีวิตยังไงได้ให้มีความสุขอ่ะข้างใน
ใช่
อย่าให้มีความเครียดอย่างเดียวอย่าเป็นหนี้อย่างเดียว
อ่า นะเหมือนข้างนอกด้วยนะ
ใช่
มีเงินไม่มีเงินไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ใช่ใช้ชีวิตให้มีความสุข
ใช่
เอาแค่พอเรามีเนี่ยเราไม่ต้องไป
มอง อ่าใช่
ใช่เอาแค่พอเรามีพอกำลังเราหาได้เนี่ย
อ่า
วันละ200-300 400-500ก็เป็นเงิน
อ่า
ใช่ผมอยู่ข้างในแต่ผมหาเงินได้วันนึงอ่ะเป็นพัน
อ่า
จริงผมออกมาข้างนอกรอบนี้ผมหาเงินยังไม่ได้500วันหนึ่ง
<laughs> เออ
แต่เราก็
ใช่แต่เราก็มีความ
ใช้เราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขอ่ะทำไงได้เพราะเราเลือกอยากอยู่ข้างนอกแล้วเราไม่อยากอยู่ข้างในแล้ว
ใช่ใช่ อ่า บางคนรวยก็จริงแต่ไม่มีความสุขนะ
ใช่ รวยไม่มีความสุข
ครอบครัวแตกแยกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ก็ใช่เขาพูดแต่แย่มั่งไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ
ติดลูกติดยาบ้างอะไรบ้างอ่า
ใช่ มีความสุขแต่เรามีเงี้ยเราไม่ต้องมีมากมายอ่ะแต่เรามีความสุขได้เราใช้เป็น
ไม่มีความสุข ใช่ บาง เหมือนบางคนอย่างเงี้ย พี่โนะคือมองเราสักลายอย่างเงี้ยมันนึกว่าชีวิตเราย่ำแย่ไง
อ่า ใช่ ชีวิตเรามันแย่ชีวิตเรา
มันไม่ได้มาสัมผัสเราไง
ใช่เราไม่ได้สัมผัสเราลึกซึ้งว่า
มันจะรู้ได้ไง อ่า
นิสัยใจคอเราเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงเห็นเราสักลายไงไอ้ที่เราสักอ่ะ
ใช่ อ่า กูอาจจะมีความสุขกับมึงก็ได้เออ
ใช่ กูอาจจะมีความสุขกับคนเก่าของมึงก็ได้
อ่า
อาจจะ มึงอาจจะอยู่กูแล้วมีความสุขกับคนเก่าของมึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอออ่าใช่
มันไม่ได้มาลองแบบศึกษาแบบว่า ผู้ชายตัวลายแบบว่าแบบ อาจจะอบอุ่นกว่าอะไรเงี้ยต้องลองสัมผัส
อ่า อืมใช่
ไม่ได้เห็นแบบว่าเปลือกนอกแบบนี้โอ้ยจริงๆมัน
ใช่
มันโหดร้ายแบบว่าอะไรมันไม่ใช่บางทีที่สักเนี่ยคือว่าแบบว่า
อ่าสเปคก็สเปคมัน
เครียดมีเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่า
ญาติเรานัดวันนี้
อ่า
ญาติเราไม่มา
อ่า
ไม่ไหวแล้วไปหาหมึกดีกว่า สักแม่งเลยเพื่อหาความเจ็บปวดให้ตัวเองอ่ะให้มันผ่านพ้นวันนี้ให้มันผ่านพ้นวันเครียดเนี่ยที่เราไม่ร้ายคนอื่นเนี่ย
สัก อ่า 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 อ่า
บางทีเนี่ยผมที่ผมสักเนี่ย
โอเค
คือความคิดนี้ตรงนี้
ตรงนี้เลย เพื่อระบายความเครียดระบายความเบื่อความแรงเรา
ผมสักไปเรื่อยเพื่อระบายความเครียดคือว่า คือนัดอาทิตย์นี้ไม่มา
อ่า
ก็คืออาทิตย์นี้ผมต้องเจ็บตัวถ้าผมไม่เจ็บอ่ะเดี๋ยวคนอื่นมันจะเจ็บอ่ะเข้าใจป่ะ
อ่า ผมไม่หายเครียด อ่าใช่ใช่เดี๋ยวมีเรื่องมีอะไรไปอีก
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ต่อคดีกันอีก
ก็คือ หาอะไรก็ได้มาให้เราเจ็บตัว
อ่า
ก็คือเนี่ยมีสัก
สักอย่างเดียว
มันเป็นของคู่คุกอยู่แล้ว
แล้วสักนี่เจ็บแบบว่าเจ็บจี้ๆไปเรื่อยๆนะ
มันเจ็บไปเรื่อย
สัก3 ชั่วโมงก็เจ็บ3 ชั่วโมงนะ
3 ชั่วโมงเจ็บ3 ชั่วโมงอ่ะ
อืม
มันทำให้เราแบบมึงไม่เอาไม่แหละกูเจ็บอ่ะ
เออ
เจ็บไปแล้วเจ็บอีก
อ่า
ดีกว่าไปทำร้ายร่างอย่างอื่น
ทำร้ายร่างกายคนอื่นนะ เอางี้กลับมาความรู้สึก มองผู้ชายสวยก่อน พอพี่นุออกมาเนี่ยยังมองผู้ชายสวยอยู่ไหม
ถามว่าตอนนี้ยังมองผู้ชายสวยอยู่ไหม
<laughs>
มันก็
มีบ้าง
มันช่วงแรกๆนะแต่ไม่เอา
แต่ไม่เอา มีบ้าง
แต่ก็มีบ้าง
มองสวยจริงแต่เราไม่เอาเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงดีกว่าเพราะ
น่าใช่ ใช่ เราต้องเริ่มกับผู้หญิงมันนี่มันข้างนอกไอ้ข้างในมันเป็นโลกความฝัน
แสดง อ่า อ่า
อันนี้มันโลกความจริงเราต้องมีผู้หญิงไม่ใช่เป็นผู้ชายใช่
อ่า ใช่ใช่ใช่
ข้างในเนี่ยมันเป็นโลกความฝัน
อ่า
เราต้องมีเอาเพื่อมาเติมฝันเราอะ
อ่าอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเกมอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบว่า
มันเป็นวิถีคนคุก
วิถีคนคุกผมก็เป็น
ใช่ ใช่มันเป็นวิถีคนคุก
ข้างในผมก็มองผู้ชายสวยเหมือนกัน
เราไม่ได้เป็นเกย์เราไม่ได้เป็นอะไรแต่มันเป็นวิถีคนคุกไง
แต่ออกมาสวยยังไงก็ไม่เอา
ใช่สวยไงก็ไม่เอาให้ผ่าแบบว่าสวยเป็นผู้หญิงเราก็ไม่เอาเพราะนี่มันคือโลกความจริงเราต้องอยู่กับผู้หญิง
อ่า ใช่ ใช่
เพราะอยู่ข้างในเนี่ยมันคือโลกความฝัน
อ่า ไม่เป็นแต่มองสวยอยู่แต่ว่าแต่ไม่เอา
ใช่ แต่มองสวยอยู่ ใช่ไม่เอา
ผู้หญิงดีกว่า
เอาผู้หญิงดีกว่าเพราะนี่
อ่า
โลกความจริงเราต้องมีผู้หญิง
ไม่ นึกว่าจะไปฟ้าแต่บางคนก็
ว่า บางคนก็
กลับออกมาอยู่ด้วยกัน
บางคนก็กลับมาอยู่ด้วยกันก็คือเขาผูกพันกัน
อ่า
อันนั้นก็เป็นความคิดของเขา
อ่าเหมือนพี่แวร์
เหมือนแม่อันนี้มันเป็น
พี่แวร์นั่นอะไรก็
ผูกพันไงมันเป็นความผูกพันแหละใช่
ผูกพันกันมา ก็ออกมาอยู่ด้วยกัน
จริงใจต่อกันแล้วออกมาอยู่ด้วยกันก็มีความสุขเพราะคนอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมันใช่มันก็ใช่
อ่า อ่า ใช่ป้องแล้วกระเทยออกมาอยู่ข้างนอกก็อยู่กับผัวข้างในก็มีนะ
มี
เยอะแยะ
ก็มีผมเห็นหลายคู่
อ่าออกมาผัวทิ้งก็มี
มีเหรอหมดทิ้งก็มี
อยู่ข้างใน รักเมียที่ผายจะ
ใช่ ออกมาดิ
ตัดนิ้วจะปาดคอตัวเอง
ใช่ ออกมาดิมึงอย่าโทรหากูนะ
พอมา
มึงอย่าโทรหากูเด็ดขาดเลยนะ
<laughs> เป็น
อย่าเที่ยวไปโพสอย่าไปบอกกันเลยนะ
<laughs> มันไม่ได้ผู้หญิงแล้วไง
ใช่เหมือนอย่างผมเนี่ย
เออ มึงเหยียบไปเลยนะ
<laughs> เหมือนอย่างผมเนี่ย
เออ
ไอคนที่เคยเจอมาเนี่ย
เออ
ข้างในเนี่ยมันคือความฝันของเราแต่ข้างนอกเนี่ยเราต้องมาใช้ชีวิต
เออ เออ เออ
ในโลกของความจริงของเรา
มึงห้ามมาเม้นกูนะ <laughs> มึงจะทักกูนะ
ตอนนี้เม้นได้ตอนนี้ยังไม่มีเมียเม้นได้แต่ถ้ามีเมียเนี่ย
แล้วเมียกูเห็น เออตอนนี้ไม่มี เออ
ขอร้องเลย
<laughs> อย่าเม้น
อย่าเม้นผมนะ <laughs> ติดตามได้แต่อย่าเม้นผมนะเพราะนี่คือโลกความจริงของผมผมขออยู่กับผู้หญิง
ถ้าเม้นมานี่โอ้บันเลยงามไส้เลย
โอ้โห บ้านน่าจะพัง
<laughs> เออมีนะ
ฮะมี
จะออกมาทักมาแกล้งมาเม้น
ใช่มี
มึงเอาผัวมึงหักหลังกูใช่ไหม
นี่ถึงวันนี้ยังมีอยู่นะผมนี่ยังมีอยู่เนี่ย
โทรไปหาเมียเขาเลยนะโทรหาเมียนะเออ
มีนะผมเนี่ยยังมีเนี่ยผมทะเลาะกันแล้วก็เรื่องนี้แหละ เนี่ย
แล้วผู้หญิงก็
กระเทยจะโทรมาหาผมเนี่ย
ใช่ แล้วผู้หญิงเป็นแอนตี้มากเลยนะ ที่ผู้ชายแบบกระเทยเนี่ย
เนี่ยกระเทยเนี่ยโทรมาหาผมเนี่ย
เออโอ้ย
แต่ผมไม่ขอบอกชื่อที่ผมทะเลาะกันนะ
ใช่
เนี่ยแหละเพราะเรื่องนี้เนี่ยโทรมาหาผม
อืม อ่า
แค่จะถามเรื่องเสื้อเรื่องอะไรเงี้ยก็ถามแต่เราก็รู้แหละว่าเขาเป็นกระเทยแต่เขาหน้าเหมือนผู้หญิงนะ
เออ เมียเก่าเรา
ไม่ใช่เมียเก่าเราเป็นเพื่อนของน้องทีนึงแต่เราก็รู้แหละว่าเขาเป็นกระเทยแต่เขาหน้าเหมือนผู้หญิงนะ
ไม่ใช่เมียเก่าเรา อ๋อเพื่อนน้องทีนึง อ่า เออ
เขามาถามเรามาอะไรเงี้ยเราก็ บอกเขาไปแค่
อืม อืม
ไม่ได้มีมันไม่มีอะไร
ไม่แรงดึงดูดสู้ตูดไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่แรงดึงดูดสู้ตัวไม่ได้
สองเขาบอกสองกีบหรือจะสู้32กีบ
จริง
นี่คือออกมาข้างนอกไม่มีอะไรละ
นี่คือใช่เอาไม่มีแล้ว
ก็เป็นผู้ชายปกติธรรมดาใช่
คือผู้ชายปกติมันไม่ใช่เราเป็นเกย์มัน
อ่า
ไม่ได้เปลี่ยนความคิดเราเป็นเกย์
อ่า
จริงๆเราอยู่ข้างในมันคือโลกความฝันเราหาความสุขให้ตัวเองไง
โลกความฝันอันนี้โลกความจริง
เพื่อที่วันเวลาใช่นี่มันโลกความจริงเราต้องผู้หญิง
ใช่ต้องเป็นผู้หญิงแต่อันนี้ก็คือไม่ใช่เกย์
ใช่
ไม่ก็คือแค่สถานการณ์มันพาไป
ใช่สถานการณ์มันพาไปเราต้องหาความสุขให้ตัวเองอะอยู่ข้างในเพราะโทษเราเยอะ
มันพาไป อ่า
ถูกปะล่ะ
อยู่ข้างในนี่ผมก็มองนะเด็กเข้ามาใหม่โอ้โห
ใช่ เด็กเข้ามาใหม่เดี๋ยวข่าวเห็นไหมล่ะ
ตูดงอนเลยแต่
เห็นไหมล่ะเรามองเราต้องสแกนตลอด
สแกนตลอด
ใช่
ผมเคยนะ แดนหก นั่งที่บ้านเราอะนั่ง พอแม่งจะอาบน้ำปุ๊บนี่รอเลยอาบน้ำปุ๊บตามเฮ้ยตามเฮ้ยเดินตามไปขบวนใช่ไหม
เห็นป่ะเห็นป่ะ ใช่ ใช่เดินตามมันเลย
บ้านเราตอนนั้นพวกเราตามกระเทยกัน
ใช่ ใช่เราตามเลย
ไอ้ที่มันสวยๆโดนซื้อมา
เรารอเธอไปก่อนรอเธอก่อนสวยๆมาเยอะไง
<laughs> ขอให้ได้เห็นนะ
เอามันไปก่อนมึงไปอาบน้ำเดี๋ยวกูตามไปไม่เป็นไร
เออ สุดท้ายก็
ขอให้ได้เห็น
สุดท้ายก็ไปจบบล็อกแรกเหมือนเดิม
เหมือนเดิมบล็อก
<laughs> ตัดไอ้บาร์เบอร์ <laughs> โอเค
บาร์เบอร์เจสันบาร์เบอร์กล่องหนึ่ง ตอน
หอมปากหอมคอแล้วนะ
หอมปากหอมคอก็คือว่าเนี่ยมันเป็นชีวิตจริงที่เรามาเล่าให้ฟังก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องจริงอยู่ข้างในอ่ะมันเราต้องหาความสุขให้ตัวเองเป็นทุกคน
เดี๋ยว เข้า อ่า อ่า ใช่ ทำให้มันลืมไปวันๆอ่ะ
ใช่ทำให้มันลืมมันผ่านมันวันอ่ะมันแล้วเป็นวิธีที่ดีที่สุดด้วยว่าเราอยู่ในคุกเราไม่ทำร้ายตัวเองไม่เครียดก็คือเนี่ยเป็นวิธีเนี้ย
ใช่ชีวิต อ่า อ่า
แต่เราต้องดูฝั่งตรงข้ามมันต้องเต็มใจด้วยนะอะไรด้วย
อ่า
ใช่ ยุคนี้เป็นอย่างนี้
มี พี่นุนี่มีหลายเรื่องนะ
ใช่
ไม่รู้เรื่องบู๊เรื่องอะไรแต่เราไม่
นี่แต่เรื่อง
อยากเล่าเพราะว่า
เรื่องบูพวกเพื่อนๆจะรู้ดีว่า
อ่า รู้ดี
เพราะผมนี่
นี่ก็12แดนนะ
ใช่ผมอยู่กับบำบัดนี่
ก็คือบำบัดมันจะเป็นอย่างงี้หนึ่ง หนึ่ง
1 ถึง 1 ถึง
สองสามสี่
7 1
หกนี่คือแดนธรรมดา
เงินธรรมดา
ถ้าห้าเจ็ดแปดเก้าสิบนี่คือแดนโทษสูง
8 5 5 8 9 10คือโทษสูงความมั่นคง
อ่าเออใช่
5 8 9 10
หนึ่งสองสามสี่
5 6 7 ธรรมดา
หกเจ็ดนี่แดนธรรมดาอ่า โทษสูงนี่สูงจริง
สูงจริงโทษตลอด
สองตลอด
ตลอดสองตลอดมหารผมอยู่มา
ประหาร 40 50 ปี60ปี
ใช่ ใช่
โทษนะ
โทษ
โทษสูงจริง
ใช่ โทษสูง
ผมอยู่แดน10มาหูยขนาดคนส่งข้าวผมโทษ44ปี
โทษสูง ใช่โอ้โหโทษสูงผมอยู่ สองตลอด50 ปีอย่างเงี้ยโทษสองตลอดแล้วมีโทษตัวเลข50
อ่า
ปี
อ่าใช่
โทษแดนผมแดน9
โทษจะจังนั้นอ่ะ
ตอนผมอยู่รอบเนี้ยโทษจะจ่างงั้นแหละ
เขาจะจัง
แล้วเรามามองโทษตัวเอง28 ปีเหมือนด้อยไปเลย
ตอนเราไปแดน10ใช่ป่ะ
อ่า
มันชื่อไอ้บิวไอ้บิวเนี่ยส่งข้าวโทษ 44 ปีไอ้บิวอ้วนนะ
อ่า ใช่ใช่ อ่า ไอ้บีอ้วนเนี่ยเป็นคนหลงครับ
มันส่งข้าว44ปีมันถามเราว่าเอสใกล้ปล่อยยัง
เออ
เอ็กเหลือโทษเท่าไหร่มันถามเราเราบอกเราเหลือปีหนึ่งเพื่อน เชื่อไหมมันน้ำตาไหลเลยนะเว้ย
ใช่ น้ำตาไหลพวกนี้น้ำตาไหลหมด
มันอยากกลับบ้าน
ใช่อยากกลับบ้านเหมือนผมเนี่ย ผมใส่เข้าไป28 ปีโอ้โหแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้กลับบ้านเนี่ยแล้วออกมาเจอเพื่อนเพื่อนฝูงอ่ะแดนนอกอ่ะ
แล้ว
ออกมาเยี่ยมญาติอ่ะเฮ้ยโทษมึงกี่ปีวะบอกผมกลับบ้านอีก 4-5 เดือนผมกลับบ้านแล้วโอ้โหเหี้ยแล้วกูแม่งยังไม่ได้เริ่มเลย นั่นแหละโอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยว โอเค EP นี้ก็ พอมาเดี๋ยวถ้า เรื่องอื่นเดี๋ยวพี่นุ๊กมาเล่าให้ฟังใหม่
ได้ ผมมีเรื่องเล่า
เรื่องแบบว่า
เยอะเพราะผมประสบการณ์อยู่แค่ครึ่งชีวิต
ครึ่งชีวิต
ครึ่งชีวิตจริงๆ
เดี๋ยวฝากติดตามพี่นุด้วยทางช่องไหน
นุ
ตอนนี้
ออนไลน์ผมยังไม่ได้ทำช่องครับก็เป็น Facebook ผม
Facebook ธรรมดามี TikTok ไหม
ไม่มีผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ไม่ได้ทำเลยมี Facebook เดียวนุคอไลน์ละ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
หรือชื่อเฟซนะนุคอไลน์แต่ว่า
ใช่นุออนไลน์ครับ
ฉายานี่คือนุลาดพร้าวนุคอไลน์ลาดพร้าว
ครับ นุ ออนไลน์ลาดพร้าว
ใครผ่านไปลาดพร้าวไปอะไรก็ทักหาพี่นุได้
สายยา ใครผ่านไปแล้ว รู้จักผมหมด
พี่นุ
รู้จักผมหมด
รู้จักพี่นุหมด
ใช่ลาดพร้าวห้วยขวางดินแดงรู้จักหมด
มีอะไรบอก ตอนนี้พี่นุเป็นคนดีแล้ว
ใช่ตอนนี้ผมกลับทวง
ขายน้ำกระท่อม
ใช่ขายน้ำกระท่อมช่วยเพื่อนขายน้ำกระท่อม
วันนี้ได้ยอด1,000 กว่าบาทแล้วเนี่ยที่ร้าน
ใช่ได้ยอด ที่ร้านกันวันนี้ได้1,000 กว่า
อ่าอ่า
ได้อยู่ไปได้
ไปได้
ทนไหวข้างในลำบากกว่านี้อีก
เออ ใช่อยู่นั่นด้วยเมียก็ได้
อ่า
กระชุ่มกระชวยไปไหนนะเพื่อนนะ
มาช่วยช่วยหน่อย
เมียทำงานบ้างเราทำบ้างนะ
ใช่ช่วยกันทำใช่
ช่วยกันทำผมว่ามีความสุขนะงั้นอ่ะ
ใช่
อ่า
ตอนนี้ก็เริ่มจะมีแล้วเริ่มดูคุยหน่อย
มีละ อ่า
เริ่มคุยหน่อย
พอเห็นอยู่
เอาพอเห็นพอเชียร์พอเชียร์พอชอบตัวลายไง
ก็ ใช่เราก็บางทีเก็บเงินเก็บทองเราให้เมียไอ้นี่ไป
อ่า
บริหารนู่นบริหารนี่อาจจะ ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยให้เมียอันนี้นี่ให้เมียเก็บไปแล้วก็ทำของเรา
ใช่ ใช่ คิดได้แล้วผมพอแล้วผมไม่ไหวแล้วที่ผมได้ชีวิตใหม่แล้ว
ช่วยกัน อ่า ใช่
ไม่มีหรอก
ผมว่า พวกเรานี่ต่ำๆต้องมี20 ปีถ้ารวมๆมาหมดแล้วนะ
โอ้โห ใช่ลุงเยอะ
เพราะเจอกันบ่อย
เจอกันบ่อย
ส่วนใหญ่คนข้างในจะวนๆเจอกันหมด
ใช่วนเจอกันอยู่งั้นแหละอ้าวยังไม่ปล่อยอีกเหรออ้าวยังไม่ปล่อยอีกเหรอ
บางทีใช่
ใช่นะ
ออกภาคอีสานก็เจอกัน
ใช่
ขึ้นเหนือก็เจออีก
ใช่
ลงใต้ก็สึกเจออีก
ต้องลงไปอีก ลงใต้ก็ลงไปอีกวนกลับมานี่อีก
แต่ว่าคนภาคกลางภาคอะไรจะไม่ชอบลงใต้
จะไปชอบลงใต้เพราะ
เพราะหนึ่งลงใต้อะญาติตามไม่ค่อยได้
จ้าตามไม่ได้
นั่งรถลำบากไกล
เราลำบาก เราไปเสียเปรียบ
ใช่
เสียเปรียบเพราะ
เพราะนั่งรถนั่งอะไรลำบากแต่คนใต้ก็ไม่ใช่ดีคนใต้ก็ใจดีแต่บางทีพูดว่าลงใต้ปุ๊บเราไม่อยากลงอ่ะ
ใช่ลำบาก ลงใต้ก็ใจดี ใช่เพราะเราเป็นศิษย์วัยหนุ่ม
เพราะว่าแม่เราไปลำบาก
เราเป็นศิษย์วัยหนุ่มด้วยเราเป็นศิษย์แบบว่าวัยหนุ่มพวกเราชอบตีกับแบบว่า
อ่า อ่า
จากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเราตีกันเป็นยุทธจักรของตอนวัยรุ่นไง
ใช่แต่พี่นุออกมาแล้วนี้รู้ไหม คนใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอะไรอยู่ด้วยกันหมดนะ
อยู่ด้วยกันหมดแล้วตอนนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยแดนเก้าเนี่ยผมอยู่ด้วยกันพวกคนใต้พวกอะไรอยู่ด้วยกันหมด
อยู่ด้วยกันหมด ใช่
อีสานอยู่ด้วยกันหมด
อยู่ด้วยกันหมดทุกวันนี้ ทำธุรกิจด้วยกันหลายอย่างนะคนใต้อย่างผมเนี่ย
ใช่ใช่
ทำธุรกิจบางอย่างก็เพื่อนคนใต้
ใช่ คนใต้ใจถึง
ก็ได้เพื่อน แล้วก็สมัยก่อนผมกินน้ำกระท่อมเอาใบกระท่อมนะ
อ่า
ก็ได้พี่น้องจากชาวใต้ส่งขึ้นมาให้ผมขาย
ใช่เนี่ยผมอยู่ข้างในผมก็ได้เนี่ยพี่น้องชาวใต้เนี่ยจริง
อ่า นี่จะให้ผมไปรับทุเรียนอีก
ใช่เหรอ
ที่ใต้ใช่
เอาสิเพื่อน
อ่าเพราะว่า
เดี๋ยวขยายสาขาไปเอาไปลงแถวลาดพร้าวบ้างทุเรียน
อ่า
เดี๋ยวผมชอบค้าขาย
<laughs> ใช่ทุกวันนี้เขาอยู่ด้วยกันหมดภาคเหนือ ภาคตะวันออก
อยู่ด้วยกันหมดแล้ว
ภาค อีสาน
คือมันเป็นยุคสมัยที่เราต้องทำมาหากินแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเยอะตอนนี้คนคุกเปลี่ยนไปเยอะ
ใช่คนคุกเปลี่ยนไปเยอะแล้ว
เพราะว่า สังคมผู้ใหญ่
ใช่
ทางทุกภาคเขาก็กว้าง
ใช่ ใช่กว้าง
เวลาเขาทำอะไรเขาคุยกันหมด
ใช่
เขาจะแบบว่าไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นเขาจะถึงกันหมดตอนเนี้ย
ไม่ ถึงกันหมด
ไม่เหมือนสมัยก่อน
ไม่เหมือนสมัยก่อน
สมัยก่อนอยู่เป็นซุ้ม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 
ใช่อยู่เป็นซุ้มเป็นซุ้มใครซุ้มมันแต่นี้มันถึงกันหมดแล้ว
อ่า สมัยก่อนจะโยกย้ายแค่พวกมือปืน
ใช่
มือปืนซุ้มนี้ก็มีก่อเรื่องจากซุ้มนี้ก็ฝากไปอยู่ซุ้มโน้น
ก็อย่า ฝากไปอยู่ซุ้มนู้นย้ายไปเรื่อย
หนีคดีไปเงี้ยแต่ทุกวันนี้ไม่มีซุ้มมือปืนแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้มันถึงกันหมดแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีซุ้ม
เราจะทำมาหากิน
ใช่มีทำมาหากินแล้วตอนชั่วโมงนี้ต้องทำมาหากินเด้อเพื่อน
อ่า อ่า
ไม่ทำมาหากินก็นั่นแหละกลับเข้าไปอีก
ใช่กลับเข้าไปอีก
แล้วยุคนี้ผมบอกเลยว่าสวดมนต์อย่างเดียว
<laughs> ส่วนเดียว
เข้าไปนี่ออกมาบวชเหมือนผมเนี่ยบวชได้เลยเนี่ย
เออ
นี่ออกมาเนี่ยบวชได้เลย
อยู่ด้วยกันมาตอนนั้นก็บ้านก็ อยู่หลายเขตนะบ้านเรานะหลายเขตอยู่รวมกัน
ใช่อยู่หลายเขตบ้านเราหลายเขตเราไม่มีแบ่งแยกไม่มีบ้าน
ไม่มีพ่อบ้าน ไม่มีพ่อบ้านบ้านผมมีแต่
อยู่เนี่ยไม่มีบ้าน
ถ้าลาดพร้าวเนี่ยจะอยู่กับพี่นุ
ใช่ครับมาโสระพาผมจะไปดูแลอีกหลังหนึ่ง
อ่า อ่าใช่ ตอนนั้น มันก็ อย่างบางซื่อก็อยู่กับไบอันอะไรเงี้ยอย่าง
อยู่อันอยู่ไปเอก
อยู่แต่ว่าทุกคนทุกบ้านอะอยู่ด้วยกัน
ทุกคนบ้านอยู่ด้วยกันหมด
กินข้าวรวมกันหมด
กินข้าวรวมกันหมดแต่แค่เราแยกเอาส่วนที่ได้มาแบ่งให้เด็กแถวบ้านเรา
อะไรรวม อ่า ใช่
ฝั่งไบอันได้ ส่วนกลางมาก็แบ่งให้แถวบ้านไบอันแล้วเป็นอย่างเงี้ย
อ่า มาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันจุนเจือไหม
จุนเจือกันไปแต่ว่าไม่สนับสนุนให้น้องๆไปติดคุกนะ
ออกมาถึงรักกันไง ใช่ไม่สนับสนุนอย่า
เล่าแค่ว่าให้เป็นประสบการณ์ที่เรามองไม่เห็น
เล่า เป็นประสบการณ์ใช่
บางคนอ่ะ ไม่เคยเข้าไปแต่อยากรู้ เราก็มาถ่ายทอดให้ฟัง
ใช่ เดี๋ยวเรามาถ่ายทอดให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
เป็นวิทยากรให้
มันเป็นวัฏจักรของคุกอย่าเข้าไปเลยมันลำบากมันไม่ได้สบายอย่างที่ฝั่งผมจะสบายได้มันก็ผ่านอะไรมาเยอะ
ประสบการณ์ ใช่มันลำบาก ใช่อิสรภาพด้วยนะ
ใช่
คิดมากด้วย
ใช่คิดมากด้วย
ต้องไปบุกป่าฝ่าดงข้างในด้วย
ใช่นี่ผมรอดชีวิตมาได้ทุกวันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากนะ
โอเค EP นี้เดี๋ยวพาพี่นุไปเที่ยวชายหาดก่อน
ครับ
มาดึกด้วย
ดาดึกแล้ว
ชั่วโมงตอนนี้ก็ประมาณเวลา โหดึกแล้ว
ดึกแล้ว
เดี๋ยวเรา พาพี่นุไปเที่ยวทะเลก่อนคืนนี้
ไปทะเลก่อนไปขอไปล้างซวย
ครับขอบคุณพี่นุมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยครับ
อย่าลืมไปงานบวชพี่นุด้วยที่วัชรพล
วัดวัชรพลครับวัดพรพระร่วงครับ
วันของลงวันที่ 6โอเคครับผมครับ
วันที่ 6
เกเรพวกกูก็เจ็บพวกกูไม่เก๊กพวกกูไม่เล็กพวกกูไม่เสียเวลาพวกน่ารำคาญไม่คุยกับเด็ก